Focus สองจุดศูนย์ Sport Plus คุ้มมากค่ะ จากออกรถใหม่ประหยัดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนจะพามาแนะนำนะคะ รถสปอร์ตฮัชแบ็กนะคะ จากแบรนด์ Ford นะคะ ตัวนี้เป็น Ford Focus นะคะ สองจุดศูนย์ Sport Plus นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ซึ่งมี Sunroof ค่ะ เป็นสปอร์ต ห้า ประตูนะคะ มาด้วยสีที่สวยจัดค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ ตรงตามเล่มทะเบียนนะคะ ตัวนี้นะคะเราได้มานะคะ ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวท็อปสุดๆเลยนะคะ ลูกค้าจากออกรถใหม่อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ตอนนี้พิเศษอยู่แค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะ ประหยัดไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากตอนออกรถใหม่นะคะ ถือว่าซื้อตอนนี้น่าใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวฝนจะพาไปชม ออปชั่นแล้วก็อุปกรณ์ของตัวรถกันนะคะ ไปชมกันค่ะ สำหรับ Ford Focus ใหม่นะคะ เอ็ม วาย สองพันสิบสี่ นะคะ ตัวนี้น่าใช้มากค่ะ พร้อมมาด้วยฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ที่เพียงกดปุ่มเดียวนะคะ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะคะ Active Park Assist จะหมุนพวงมาลัยจอดเองภายในไม่กี่วินาทีค่ะ เมื่อคุณต้องการเทียบจอด โดยคุณไม่ต้องจับพวงมาลัยแม้แต่น้อยเลยค่ะ เรามาชมออปชันภายนอกกันนะคะ ตัวนี้นะคะ Ford Focus ห้า ประตูนะคะ มาด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถค่ะ เซ็นเซอร์หน้านะคะ สี่ จุดค่ะ กระจังหน้านะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ชายกันชนหน้าค่ะ ตกแต่งด้วยสีดำค่ะ ไฟสปอตไลท์คู่หน้าค่ะ ส่วนของด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ด้วยสเปคยางที่ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ด้วยสเกิร์ตข้างนะคะ สำหรับรุ่น สองจุดศูนย์ Hatchback Sport Plus นะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ พับและปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถค่ะ ส่วนของด้านหลังนะคะ มาด้วยสปอยเลอร์หลังแบบสปอร์ตขนาดใหญ่ค่ะ พร้อมไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายพร้อมแถบ แอล อี ดี ค่ะ Park Sensor หลัง สาม จุด ค่ะ กันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถค่ะ สติกเกอร์โฟกัสนะคะ ด้านซ้ายมือและด้านขวามือนะคะ เป็นสติกเกอร์รุ่นรถค่ะ รุ่น S ค่ะ ตัวท็อปสุดค่ะ เดี๋ยวฝนเปิดให้ชมห้องสัมภาระด้านท้ายกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ ถือว่ากว้างมากๆค่ะ เบาะคนนั่งหลังนะคะ พับได้ หกสิบสี่สิบ ค่ะ ฝนพาเปิดให้ชมด้านในกันนะคะ ภายในนะคะ เป็นโทนสีดำค่ะ สำหรับเบาะเบาะด้านคนขับนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ เป็นระบบกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าค่ะ ส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบสี่ก้านนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านขวามือนะคะ เป็น Cruise Control ค่ะ ระบบล็อกความเร็วค่ะ ด้านซ้ายนะคะ เป็นตัวรับและวางโทรศัพท์ค่ะสำหรับอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีกระจกมองหลังนะคะ ปรับและลดแสงอัตโนมัติค่ะ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติค่ะ หลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้านะคะ แนวเอียงและสไลด์ค่ะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติพร้อมไฟส่องนำทางค่ะ สำหรับระบบความปลอดภัยนะคะ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ Active Park Assist พร้อมระบบเซ็นเซอร์ช่วยจอดหน้าหลัง ระบบช่วยเบรกที่ความเร็วต่ำ Active City Stop ระบบความปลอดภัยนะคะ ด้วยถุงลมนิรภัย หก ใบค่ะ สำหรับหัวเกียร์นะคะ เป็นหัวเกียร์แบบหุ้มหนังค่ะ มาด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของ Ford Focus นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duratec นะคะ สองจุดศูนย์ ซี ดี ไอ ค่ะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ กำลังสูงสุดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุด สองร้อยสอง นิวตันเมตรค่ะ มาพร้อมด้วยเกียร์อัตโนมัติ Power Shift หก สปีดค่ะ หลังจากที่ฝนพาชมรอบคันนะคะของสเปค ออปชั่น แล้วก็ห้องเครื่องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของราคากันบ้างนะคะ ราคาย้ำอีกครั้งนะคะ อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ เริ่มต้นออกรถที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดค่ะ ลูกค้ากรุงเทพหรือต่างจังหวัดได้รับเงื่อนไขเดียวกันนะคะ รถของเรานะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังค่ะ ผ่านการตรวจสอบนะคะ มีใบ INSPECTION ให้นะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำค่ะ เรามีใบ cer ให้ลูกค้าสามารถเรียกดู report ของรถได้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการมา test drive นะคะ โชว์รูมของเรานะคะ search Google ว่าศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าได้เลยค่ะ ของฝนนะคะจะอยู่ที่รามอินทรากมหนึ่งนะคะ ซอยห้าค่ะ เบอร์ของฝนแล้วก็ทีมงานฝากไว้ภายใต้คลิปนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดต้องการมา test drive ก็โทรมานัดหมายล่วงหน้าได้ทุกวันค่ะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ